วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวที่ วัดเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปนะคะ นี่นะคะ วัดเจ้าแม่กวนอิม นี่เป็นวัดเจ้าแม่กวนอิม ที่เขาบอกว่ามีประวัติศาสตร์นะคะ คือเจ้าแม่กวนอิมแปลงกายเป็นคนแก่นะคะ เพื่อมาแบกหิน แล้วทำให้
ครับเดี๋ยวจะได้ไปไหว้องค์ที่ องค์เดิมนะครับที่สร้างวัด ตอนเดิมๆเลยครับ
นี่ค่ะ เจ้าแม่กวนอิมแบกหิน นี่นะคะ องค์นี้นะคะ เจ้าแม่กวนอิม เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วค่อยลงมาถ่ายรูป เดี๋ยวถ่ายวิดีโอไปก่อน
ประวัติก็คือ
ประวัติก็
เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเขาแปลงร่างเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงแก่แบกหิน
คนแก่ มาแบกก้อนหินก้อนเนี้ย ทำให้ทหาร ต่างชาติเขาเกรงกลัว
ข้าศึก เขาเกรงกลัว
ว่าทำไมผู้หญิงที่นี้แข็งแรงมากและคนหนุ่มคนสาว
ผู้ชาย
น่าจะแข็งแรงมากกว่านี้อีก
ใช่ขนาดคนแก่ยังแข็งแรงเลย
ทำให้ ทหารที่จะมาบุกเขากลัวก็เลยถอยทัพหนีไปหมด
น้ำตกนะคะ เอ้ยอันนี้น่ารักดี เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ เราเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ วัดเจ้าแม่กวนอิม ได้กระเป๋าเยอะ
ยกกระเป๋าแบกกระเป๋า ทำไมต้องทำปวดแขนปวดมือ
ไม่ได้ครีมนวดมา สุดแค่นี้มั้งเดี๋ยวค่อย
พี่เขาจะขึ้นได้ไหมพี่เดินบันไดไม่ไหว
เนี่ยทางออกทางนี้
อันนี้ยังไม่เข้าสวนนะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนี่ทาง ถนนชนบท เข้าอีก
อืม
ข้างในอีก
เชื่อมกัน
อ๋อสวนข้างในใช่ไหมคะ
ถนนชนบท
ทยอยถ่ายตอนนี้เราถ่ายวีดีโอไปก่อน เข้าไปสวนก่อน เหนื่อยนะ
แต่งงานเสร็จแล้ว
นี่ดู
ว่า เราขอ
มีองค์เทพด้วย
ลูกสาวลูกชายอะไรอย่างนี้ขององค์แล้วองค์เดิมๆนี่นะครับอยู่ที่นี่นะองค์นี้นะครับ มา ตรงกลางนี้ นี่นะตรงนี้ครับ คือเมื่อก่อนไม่มีที่ไหน ไม่มี กว้างๆอย่างนี้หรอกครับมีแค่ตรงนี้จุดเดียว
อืม
1,000
โอ้
ขึ้นไปไหว้หน่อยนะครับข้างบน
อ๋อนี่ อ๋ออีนี่องค์เดิม
ใช่องค์เดิมเลยนะครับ นี่นะครับ
องค์ใหญ่ๆนี่องค์ใหญ่ๆนั่น
ต้องคุยกับแฟน
ไหลหลังเลย
ทำไมคุยกันเลยเนี่ย
ที่หันหน้าเข้า
ของเงินของทอง
วัดเจ้าแม่กวนอิมก็คือองค์นี้เลยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะเดี๋ยวเราเดินไปดูเรื่อยๆนะคะ จะพาเดินชมสวนของ วัดดิ องค์ใหญ่อยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราก็มาดูทีนะ เดี๋ยวพาทุกคนมาเที่ยว อันนี้วัดเจ้าแม่กวนอิม นะคะ นี่เปิดแล้ว คนจีนมากราบไหว้บูชา สุดละ ประมาณนี้นะคะ คนที่กราบไหว้ อันนี้เรามาเช้านะคะประมาณ8 โมง วัดเจ้าแม่กวนอิม ก็มีประมาณนี้นะคะ คนที่กำลังมา
你好你好吗
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนตรงนี้คือสุดท้ายแล้วนะคะ
อืม
ก็มีไม่ค่อยกว้างมากนะก็มีประมาณนี้แต่ช่วงนี้เรามาแต่เช้านิดนึงคนก็เลยน้อยนักท่องเที่ยวเลยน้อยเนาะ ก็ วันนี้ตอนเช้าก็พามาเที่ยวประมาณนี้ก่อนเนาะโอเค
แล้วก็เที่ยวข้างบนเที่ยวข้างบนจะลงมาอีกเนี่ยรออีกแล้วพอข้างบนก็ต้องลงแต่เช้าใช่ไหมแล้วผมมาถึงข้างล่างมาถึงที่ร้านอาหารเนี่ยประมาณ4 โมงเย็นได้เราก็พูดกันไอ้เรื่องการห้องน้ำนี่นะมาเมืองจีนเนี่ยโอ้นะไอ้ทำไมลำบากจังนะทำไมไม่ไปนะ ออก8 โมงเช้าวิ่งจากคุนหมิงแล้วขึ้นทางด่วนปุ๊บเนี่ยนะครับติดตลอดเลยแล้วพอดีเนี่ยมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งนะครับอายุอยู่ประมาณ50 กว่าแล้วพี่เขามาแล้วตอนเช้าเราทานอาหารเช้ากินโจ๊กไปกินน้ำไปไงแล้วเขาก็ไม่ทราบนะเขาก็มีโรคนี้อยู่แต่เขาไม่ทราบว่ามันสักพักอะไรเงี้ยแต่เขาทนไม่ไหวแล้วลงจากรถเราก็เปิดรถให้เขาเพราะรถมันวิ่งไม่ได้รถติดก็เลยลงไป
เอ๊ะแผ่นที่สี่เป็นอะไรคะ
แต่สีอะไรนะตู้เหม็น
สีดำนะ
ที่เป็นด้วย
ก็คือยังไม่ลองต้องเป็นดำนะคะ
ลองยัง อ๋อ ไอ้พวกโทรศัพท์บ้างไอ้กระเป๋าตังค์บ้างอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้นะครับหายไปหมดแล้ว
อันนี้มันต้าลี่นะคะ
นะคอร์รัปชันในประเทศจีนก็หนักเหมือนกันนะเมื่อก่อนแล้วไอ้เรื่องการก่อสร้างไม่ว่านะเรื่องการสร้างถนนอะไรอย่างเงี้ยนะครับทางด่วนอย่างเงี้ยไอ้พวกที่เจ้านายอะไรเงี้ยคอร์รัปชันเยอะก็เลยจุดแรกคนนี้พอดีคือเขาเป็นคนที่เจ้านายที่ดูแลเรื่องการพวกนี้นะคุมเรื่องการเอาตังค์รับตังค์เยอะอย่างเงี้ยคุณอยู่ในชีวิตของคุณทั้งลูกทั้งหลานก็ใช้ไม่หมดแล้วแล้วคนรับเยอะขนาดนี้นะครับแล้วคุณจะใช้หมดแล้วถามแล้วเขาแรกๆเขาก็บอกว่าไม่รับนะแต่รับครั้งหนึ่งมันก็มีครั้งที่สองคือเขาเอามาให้ครับไม่ใช่ว่าเอาไอ้การ์ดมาให้หรือเอามาให้แค่ที่มาที่นิดนะไม่ใช่นะครับเขาบอกว่าเอามาให้ทีนึงเนี่ยนะครับกระเป๋าเดินทางสองใบสามใบลากมาให้เงินสดเขาก็เลยไม่มีที่เก็บเขาไม่กล้าเอาไปเข้าแบงก์ก็เลยแต่งตัวธรรมดาแล้วก็เลยมีคนตามเขาตามตามตามจนเจอเขาไปบ้านว่าไอ้ที่ตอนที่เขาไปเช็คไปเปิดไอ้ตู้รองเท้าไม่มีรองเท้าสักคู่แต่มีเงินสดทั้งหมดนะตู้เสื้อผ้าเตียงนอนไม่ใช่ไม้ไม่ใช่อะไรนะมันเป็นเงินสดเราทำเป็นเตียงมาแล้วทำเองนะแล้วตู้เย็นทุกอย่างแล้วไอ้ตอนที่เขาจะนับตังค์ตัวนี้ก็เลยเอาพนักงานที่แบงก์ไป6 คนเอาแค่เงินจริงนะ400 ล้านนี่นะแล้วไอ้ดอลลาร์นะยุโรปนะฮ่องกงอย่างนี้นะอันนี้คือไม่ได้นับนะเขาก็เลยตอนนี้นะครับคนนี้ที่ไหน เหลือแค่ชื่อ คนจีนไม่ใช่ว่าจับเฉยๆนะติดคุก5 6 ปี 10 ปีออกมาใหม่นะ ทิ้งมาเลยเขาเรียกว่าติดคุก3 วันยิงทิ้งเลยนะชีวิตนะครับคนจีนไม่มีเหลือครับก็เลยอันนี้คือเป็นงานแรกที่ท่านขึ้นมานะก็เป็นผู้นำนี่นะครับแล้วก็ที่สองก็คือเรื่องการ อย่างพวกเจ้าพ่อเชียงรายอย่างเงี้ยพวกนักเลงการเรื่องการตีต่อยเรื่องการขโมยนี่นะครับผมนะเรื่องการตำรวจนี่นะครับผมตำรวจมันต้องมีงานทำบ้างอย่างเมื่อก่อนก็นะไม่ค่อยมีการไม่ค่อยออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ก็คือประเทศจีนกล้องนะครับผมนะเราเดินอย่างเงี้ยนะครับเราเดินทางอย่างเงี้ยนะประมาณ50 เมตร100 เมตรอย่างเงี้ยมันมีกล้องนะครับแล้วก็ตอนนี้ทำไมเราไปที่ไหนมันต้องเช็คพาสปอร์ตต้องเช็คบัตรประชาชนนะครับเมืองจีนนี่นะครับพวกผมเนี่ยคือเขาเรียกว่าเหมือนกระจกนะ มองเห็นชัดหมดถ้าเขาจะเช็คเราเนี่ยง่ายมากนะรู้หมดเลยนะครับเรามีอะไรบ้างเราเกิดที่ไหนพ่อแม่ญาติพี่น้องทุกอย่างเราเช็ครู้หมดนะครับและไอ้กล้องตัวนี้ตอนนี้นะแม่สายใช่ไหมแม่สาย ไปทางสายเชียงรายใช่ไหมแถวนั้นนะครับก็เลย call center เนี่ยครับ
มื้อนี้นะคะ เป็นมื้อกลางวันนะคะ เป็นเมนูสุกี้เห็ดกันนะคะ
เรียบร้อยเรียบร้อยใส่แล้วใส่แล้ว มันครึ่ง มันล้นแล้วมันล้นพอแล้วรีบกินเลยมันล้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวมัน
เมนูสุกี้เห็ด
จะหลุด
คือแบบว่า นี่ถ้าไป MK นี่เราได้จะได้ผักขนาดนี้ไหมเนี่ยผักเยอะ
อันนี้ใส่กันลงไปหมดแล้วนะคะ ทีนี้ก็เครื่องปรุงจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือเครื่องปรุงสำหรับสุกี้เห็ด ไม่รู้เหมือนกัน นี่คือเครื่องปรุงค่ะ
เอาอันนี้ดีกว่า เอาอันนี้
อันนี้เราก็ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วรอให้เดือดนะคะ สุกี้เห็ด
เอาเป็นน้ำจิ้มนะครับ
สมัยก่อนเราเรื่องเที่ยวเมืองจีนนะอาม่าอาอึ้มอากงนะครับผมนะฮะอาอี้ทั้งหลายนะครับผมพาทัวร์กลุ่มแรกนะไปจิ๋วไจ้โกวเฉิงตูนะครับเฉลี่ยกันเนี่ยอายุเนี่ยดังนะครับผมนะทุกหัวเมืองนะครับเมืองเล็กเมืองน้อยยิ่งTikTok
คุณหมิงแล้วนะคะ เราจะขึ้นไปเที่ยวคุณหมิงในเมือง
ดังนะที่ไทย ผมนะ แล้วก็ TikTok เนี่ยเป็นที่ทราบกันนะเป็นแบรนด์ของที่จีนนะครับผมนะแล้วก็ที่จีนเล่นได้ปกตินะครับผมนะก็เลยทำให้แหล่งท่องเที่ยวหรือว่าอะไรที่เป็นไวรัลของจีนนะครับดังไปนะครับผมนะแล้วก็ดาราจีนนะครับ
เป็นวัน
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้เรามาเที่ยวเมืองโบราณกวนตู้นะคะ นี่คือซุ้มประตูของเขานะคะ นี่ประตูทางเข้า อันนี้คือภาพ เป็นเมืองโบราณ ข้างหน้าจะเป็นเหมือนแบบมีเจดีย์
อากาศเย็น อากาศเย็นสบายมากครับวันนี้
ที่ตรง อากาศเย็น อากาศเย็น
ประมาณ10 กว่าองศา
17 องศาดูจากรถอยู่ ตรงนี้ นี่เป็นโบราณ เดี๋ยวเราไปเดินดูขนมกันด้วย แสดงว่าฝนเพิ่งหยุดตกนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราไปกินน้ำชานมไข่มุกเลยค่ะเรากินดู นี่นะคะเออนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวที่ถ่ายตรงนี้ก่อนเดี๋ยว นี้ก่อน สวย อันนี้ไงป้ายนี้ด้วยเดี๋ยวรอแป๊บนึงอ่ะไป จะถ่ายวิดีโออยู่ปะ ดูร้านเขาดูแปลกๆเองแต่ละร้าน
การไม่ใส่เนี่ยใส่กันตก
ไอ้คนตรงเนี้ยดูหน้าน่ารัก <laughs> เป็นตัวอะไรเนี่ย ร้านของ เราจะพา นี่ หากินน้ำก่อนดีไหมหากินอยากกินน้ำชานมไข่มุกอ่ะ
น้ำอะไรอ่ะชานมไข่มุกเหรอ เขาบอกกาแฟอันนี้อร่อยกาแฟอะไรนะกาแฟที่มันมีแอลกอฮอล์
นี่ไงนี่ไงตรงนี้นมไข่มุกนี่ไงนี่ไง
กาแฟที่เป็นแบบแอลกอฮอล์
เห็นแล้วเห็นแล้วน้ำเดี๋ยวเรามานั่ง มาสั่งน้ำกินดีกว่า เดี๋ยวนะ โอ้เวลาเขากินดูน่ากิน เดี๋ยวนั่งนี่ เข้ามา โอเคสตรอเบอรี่
เอา coffee ที่ and เจจิวอ่ะ coffee เจจิว
เอานั่นแหละเอานั่นแหละโอเค ตัวเนี้ย เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อน พูดแต่ไม่รู้เรื่อง21 หยวนก็ประมาณ105 บาท110 บาท ได้ไปแล้ว ตัวนี้นะคะ
ลองชิมรสชาติ เป็นยังไง
แก้วเขาสวยนะ แก้วสวย ยาวกลับประเทศเลย เดี๋ยวจะลองชิมให้เป็นสตรอเบอรี่ปั่นเป็นจู๊ด อย่าถ่ายแบบนี้ถ้าถ่ายวิดีโอต้องถ่ายแนวนี้
มันมองไม่เห็น
ถ่ายแนวขวาง
มันมองไม่เห็นตัว
หอมกุหลาบสตรอเบอรี่ใส่กุหลาบ อร่อยไหม
หอมแบบชื่นใจนะครับ แล้วมันก็แบบหอมแบบ สบายๆแบบชื่นๆแบบกุหลาบหอม
หอม เดี๋ยวตรงนี้ก็น่าจะพอแค่นี้เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่อื่นเดี๋ยวเรามีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวในการเดินเที่ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อ
อร่อยนะ ตรงนี้เป็นย่านช้อปปิ้งนะครับของ คนจีนนะครับก็เป็นห้างดังของคนจีน
เป็นห้างอันเป็น อันทาเป็น
อันทะเนี่ยครับเป็นห้างดังของเขา
ชื่อรองเท้า
นะครับ แล้วก็ ช่วงเย็นๆคนจะมาเดินเยอะมาก แล้วพวกไทยก็จะมาลงที่นี่เยอะครับ ตอนนี้นะครับพามาชมบรรยากาศตอนเย็นของเมืองคุนหมิงนะครับ ย่านธุรกิจอีกย่านหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ บรรยากาศรอบๆตึกราบ้านช่องของเขาครับ นะครับ เห็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาล สีม่วงครับดอกไม้ก็จะเป็นสีม่วงหมดเลย มีการประดับประดา ดอกไม้เป็นสีม่วง นะครับร้านค้าเยอะแยะมีร้านโรเล็ก ครับ ตรงนี้ นักท่องเที่ยวครับวันนี้ นักท่องเที่ยวที่เป็นคนไทยที่มาช้อปปิ้งที่นี่เป็นไงบ้าง
นี่ห่าว มีห่าวมาแล้ว ตอนนี้นะคะเราพาทุกคนมาเราจะมาเดินดูเมืองคุนหมิงกันนะคะ ว่าตอนนี้คุนหมิงเขาเป็นยังไง คือจริงๆแล้วจีนอ่ะเราก็ไปหลายที่แล้วเนาะแต่ว่าเราคุนหมิงเราไม่เคยมา เราก็เลยอยากมา ดูว่าในเมืองคุนหมิงเนี่ยอันนี้คือย่านเจริญของเขานะคะ อีกย่านฝั่งโน้นจะเป็นย่านเมืองเก่าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปอีกทีหนึ่งเอาตอนประมาณสักกี่โมงเดี๋ยวเรา
ทางเดิน นะ อันนี้ก็จะเป็นย่าน ตึกราบ้านช่องกับห้างสรรพสินค้าคอนโดต่างๆ ดอกไม้ประดับสวยมาก อันนี้ให้ดูดอกไม้ครับสวยๆ ก็มันก็จะมีช็อปตรงกลางครับลางทางเดิน
ที่เรามาก่อน มาก่อนมาก่อน นี่ห่าว
นี่นะครับ อันนี้จะเป็น เทศกาลของดอกไม้ที่เขาจัดประดับประดาข้างทางนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสัมภาษณ์คนไทยนะครับ ที่มาเที่ยว ที่คุนหมิงนะครับ ว่าเขามีความรู้สึกยังไง เขาบอกว่าค่อนข้างมีความสุขมากเลยอะ ทิ้งลูกทิ้งเต้าให้ขายยา ตัวเองมา เสวยสุข
ก็มา ปีละครั้งพอต่างประเทศไม่ต้องมาบ่อยหรอกมันเปลือง ก็มาแล้วมาเห็นอะไรที่แปลกใหม่มันก็ทำให้
มาชาร์จแบต ให้กำลัง
มันไม่ได้แพงหรอกเรามาจริงๆมันก็ไม่ได้กี่ตังค์หรอก แต่ก็มาสักครั้งหนึ่งเราจะได้เห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเห็น มันก็คือการให้กำไรชีวิตตัวเอง
อันนี้เป็นสตรีทฟู้ดครับ สตรีทฟู้ดของบ้านเมืองจีน
อันนี้เป็น
วันนี้ก็เรียงรายลงไปยาวเลยนะครับมีของกินยาวตลอดทางเลย อันนี้ต้นไม้ที่เขาประดับประดา สวยมากครับ นะฮะอันนี้เป็น ต้นไม้ ที่เขาจับมาเรียงราย ให้ดูบรรยากาศรอบๆ คุนหมิง
นี่เรียกว่า
กุหลาบหินนะครับมันจะมีทั้งสีแดงและสีเขียว นะครับสวยมาก อยากต้องเห็นด้วย
ว่ามีเฉพาะในเมืองหนาวเท่านั้นเหมือนที่เราขึ้นไปซาปาจำได้ไหม อันนี้ก็น่าจะแบบกิจกรรมสักอย่าง นู่นนั่นก็หมาล่าเหมือนกัน แต่เราจะไปกินตรงโรงแรมเราไม่ใช่หรอมา ไปเดินดูก่อนมาว่าอะไรบ้าง อันนี้มันน่ารักไหม อันนี้จะเป็นร้านของหวาน อันนี้น่าจะเป็นร้านชีสร้านอะไรอะคะ ไหนมา ไปที่เสียงของปังก่อน คือแบบไม่อยากกินเจ้าอื่นเลยกลัวแบบมันเสียใจ อันนี้ฉันบอกตอนนี้แล้วอะ รอไฟแดงเราก็เดินข้ามไฟแดงกันนะคะ รถ มันก็จะมั่วๆกันแบบเนี้ย
รถเมล์
นะ เนี่ยรถเมล์เขานะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินข้ามไฟแดง
ทีนี้ส่วนใหญ่เป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดของเขา
เป็นรถไฟฟ้า
ป้ายสีเขียวจะรถไฟฟ้าสีฟ้าจะเป็นรถน้ำมัน
ต้อง แต่ก็ยังไงก็ยังปลอดภัยกว่าเวียดนาม การข้ามถนน กลางคืน
เขาให้ใช้รถไฟฟ้าครับถ้าเกิดใครใช้รถน้ำมันเนี่ย จะเสียภาษีเนี่ย
เขาก็เปิดไฟสวยอยู่นะ
ประมาณ แสนกว่าหยวน
นี่นะคะ
良心行动，积善恩慈。恳求世间名贵人士理解，不要触及无声的伤心。
อันนี้เรามาเที่ยวย่านเมืองเก่านะคะ
沦落世道一身轻，
ตรงนั้นย่านเมืองใหม่ <laughs> ย่านเมืองเก่าเขาก็จะเปิดไฟสวยงามอยู่
时光荒度如流逝。前30 过冬，
อันนั้นประตูม้าทองกับ
后30过喜。
อะไรนะ
我
กับไก่หยก
ไกลยก
ไก่หยกม้าทองเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตรงโน้น
求上帝的保佑。
เดี๋ยวเราค่อยไปเดินช็อปข้างใน แต่พอดีเมืองเก่าเราเที่ยวมาเยอะหลายที่แล้วเราก็เลยเลือกไปทางฝั่งเมืองใหม่ก่อน ตรงนี้นะคะม้าเงินม้าทอง
รูปไม้ตรงเนี้ย ตรงนั้นจะเป็นรูปไก่
เราไปถ่ายรูปก่อน โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ ตรงนี้ก็แค่จะจบคลิปแค่นี้แหละ บ๊ายบาย